สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูโจในวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้คุณครูมีนิทานชาดกมาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ เรื่องวันนุปถชาดกค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ให้เด็กๆติดตามในคลิปกันเลยค่ะ แล้วท้ายคลิป คุณครูจะมีคำถามถามเด็กๆนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลยค่ะ
บ่อน้ำกลางทะเลทราย วันนุปถชาดก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่ง นำขบวนเกวียนสินค้าเดินทางไปค้าขายยังต่างเมือง แต่เส้นทางที่ไปนั้นจะต้องผ่านทะเลทรายแห่งหนึ่ง ซึ่งในเวลากลางวัน พื้นทรายแห่งนั้นจะร้อนจัด จนไม่สามารถเดินเท้าได้ ขบวนเกวียนของพ่อค้าหนุ่มจึงต้องเดินทางในเวลากลางคืน และหยุดพักผ่อนหุงหาอาหารกินกันในเวลากลางวัน จนกระทั่งผู้นำทางแจ้งแก่พ่อค้าหนุ่ม ว่าเหลืออีกแค่คืนเดียว ก็จะพ้นจากทะเลทรายแล้ว พ่อค้าหนุ่มจึงสั่งให้บริวารใช้น้ำและฟืน รวมทั้งกินอาหารที่นำมาให้หมด เหลือจากนั้นก็ให้ทิ้งไป เพราะไม่จำเป็นต้องใช้อีกแล้ว อีกทั้งยังทำให้เกวียนเบาลง และเดินทางไปสู่จุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้นด้วย ทว่าในคืนนั้นเอง ผู้นำทางซึ่งอดหลับอดนอนมานานหลายคืน ก็เผลอหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อน ครั้นตื่นขึ้นมาในยามรุ่งเช้า ก็พบว่าขบวนเกวียนได้เดินย้อนกลับมาทางเดิม ผู้นำทางรีบตะโกนให้หันขบวนกลับ แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว พระอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้า ผืนทรายเริ่มร้อนมากขึ้น พ่อค้าหนุ่มจำต้องสั่งให้หยุดขบวนเกวียนเสียเดี๋ยวนั้น เมื่อเหล่าบริวารรู้ว่าขบวนเกวียนของตนเดินมาผิดทาง ก็เกิดความท้อใจจนไม่เป็นอันทำอะไร คิดแต่ว่าตนคงต้องตายอยู่ในทะเลทรายนี้เป็นแน่ เนื่องจากในเวลานั้นไม่มีทั้งน้ำและอาหารเหลืออยู่อีกแล้ว แต่พ่อค้าหนุ่มยังไม่สิ้นหวัง พยายามเดินหาแหล่งน้ำที่อาจจะมีอยู่ในบริเวณนั้น จนกระทั่งไปพบกอหญ้ากอหนึ่งเข้า จึงคิดได้ว่า
หญ้าจะเติบโตในทะเลทรายได้ จะต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงชีวิต ฉะนั้นใต้หญ้ากอนี้จะต้องมีน้ำอยู่แน่ ๆ
พ่อค้าหนุ่มสั่งให้เหล่าบริวาร ช่วยกันเอาจอบมาขุดลงไปใต้กอหญ้า ขุดไปได้สักพัก จอบก็ไปกระทบกับแผ่นหินเข้า เหล่าบริวารเห็นดังนั้นก็เกิดความสิ้นหวัง พากันทิ้งจอบ แล้วนั่งรอความตาย ทว่าพ่อค้าหนุ่มหาได้ละความพยายามไม่ เขาก้มลงเอาหูแนบเข้ากับแผ่นหินนั้น ปรากฏว่าได้ยินเสียงน้ำอยู่ข้างใต้ จึงหันไปบอกให้บริวารคนหนึ่ง เอาค้อนมาทุบแผ่นหินนี้ให้แตก
จะมีน้ำอยู่จริงหรือนาย
บริวารผู้นั้นถามอย่างท้อแท้
คนอื่นละความเพียรกันหมดแล้ว หากท่านละความเพียรอีกคน พวกเราก็คงต้องตายกันหมด มาเถอะ เอาค้อนมาทุบแผ่นหินนี้ให้แตก หากท่านทำสำเร็จ ท่านก็จะช่วยให้พวกเราทั้งหมดรอดตาย
เมื่อได้ฟังคำของผู้เป็นนาย บริวารผู้นั้นจึงนำค้อนเหล็กไปต่อยหินด้วยความเพียร จนกระทั่งหินแตกแยกออกเป็นหลายเสี่ยง แล้วกระแสน้ำลำใหญ่ก็พุ่งขึ้นมาจากรอยแยกนั้นทันที ในที่สุดทั้งขบวนเกวียนก็รอดตาย เพราะได้น้ำจากใต้แผ่นหินนั้นมาดื่มกิน พอถึงเวลาพลบค่ำ ก็ออกเดินทางจนผ่านพ้นทะเลทรายแห่งนั้น และนำสินค้าไปขายยังเมืองที่หมายได้กำไรกลับมามากมาย การนั้น พ่อค้าหนุ่ม คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บริวารผู้ต่อยหินด้วยความเพียร คือภิกษุผู้ละความเพียรรูปหนึ่ง ซึ่งพระพุทธองค์ได้ตรัสชาดกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อสอนใจ ข้อคิดจากชาดก อย่าท้อแท้จนละความเพียร เพราะความเพียรคือหนทางหลักสู่ความสำเร็จ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ดูนิทานจบแล้ว เด็กๆได้ข้อคิดจากนิทานไหมคะ คุณครูจะให้นักเรียน บอกสิ่งที่ได้จากนิทาน ข้อคิด หรือสิ่งที่ควรปฏิบัติจากนิทานเรื่องนี้นะคะ ว่าคืออะไร ให้เด็กๆพูดอัดคลิป แล้วส่งใต้คอมเมนต์นะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งงานนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ